เอา ครับสวัสดีครับ โอ้ ว่าจะมาดูน้องใหม่แต่น้องใหม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็เลย
มันเนียนเลยเนาะ มันแค่เหล็กรอไงพี่
ให้ดู
ตรงนั้นมันหล่อไง
ให้ดูจันชูล้าง สองร้อยไปก่อน ล้างซูเปอร์สองร้อย ว่าจะพา เอฟ ซี มาดูน้องใหม่ครับพอดีถามจันชูและจันชูบอกว่าเขาดักปล้นกลางทางแบบไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เข้าใจ หรือซื้อมาขายต่อหรือว่าทำอะไรไอ้คอนเทนต์หลอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ
เอาจบไวครับคลิปนี้
<laughs> ใช่ไหม เออยัง
ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
<laughs> โอ้
สงสัยพาย เอฟ ซี คอมเมนต์จะหนัก ถ่ายทำไมถ่ายแค่เนี้ย
<laughs> เจ้าเจ้าน้องใหม่เรานี่ โอ้สงสัยจะสวยน่าดูเลย พอถามไปถามมาก็จันชูบอกว่าจะไปเอาหรือเปล่าเนี่ยชวนผมอีกแล้ว ว่าจะไปเอาหรือเปล่านี่มันแบบไหนนี่ หรือว่าจะจอดให้ช่างศูนย์อริยะเช็คดูแล้วก็ค่อยไปรับตัวมาครับ รับตัวมา เชื่อมบุ้งกีแล้วก็ไปทำงานลอกคลอง งานลอกคลองตอนนี้ก็เจ้า เอ็ก เอ็ม Super Mark สิบ ไปลุยเดี่ยว ไปทำอีกเส้นหนึ่ง เกือบจะเสร็จแล้วมั้งป่านนี้
ไปไม่ได้ไป
ไปไหน
ไปดูมาเกมก่อน
Mark สิบ อู้อยู่ตรงสายตีสิบหก
นี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเดินเดือดถึง
สายตีสิบหกลอกคลองอ่ะ อ๋อ ไปไป เดี๋ยวถ่ายจันชูล้างนี่ก่อนคันนี้ก็จะไอ ล้างเครื่องแบบไหนก็ไม่รู้นะเสียงมันดังแก๊ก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 นี่ก็เลยสงสัยจะ รื้อดูครึ่งท่อนหรือว่าแบบไหน
ไม่แกสตาร์ทแล้วผมเป็นเจตีเหรอ
<laughs> เลยเลยคนขับต้องฉี่ล้างใช่ไหมเดือดร้อนคนขับเลย
พออยู่รางปุ๊บหายรางเลย
นี่ อ๋อก็ นี่ครับเปลี่ยนซีลกระบอกซีลอะไรก็แรงปกตินะครับเหมือนเดิมคันนี้ อ่า ไม่ใช่ธรรมดาครับ
อร่อยไหมพี่กาแฟ ผมไม่เคยกินร้านนี้เลย
อ๋อเมื่อวานนัชนินนัชนินก็ขับรถฟอร์ดตาม โอ้
เขารออยู่ศูนย์แล้ว
ป่านนี้เกือบเสร็จแล้วมั้งมักเทนลอกคลองนั่นน่ะสองวันแล้วคลองคลองนะประมาณ ใช่ เกือบกิโล เกือบกิโลแล้วก็ไอไออีกคลองหนึ่งอะยาว ไม่มีอะไรมาฝากไม่มีอะไรให้ดูครับ ให้ดูจันชูล้างรถไป วันนี้ ล้าง จะซุปเปอร์
อันนี้อ่านว่าอะไรพี่ อ่านว่าอะไร Dynamic เอซิล่า เยี่ยม
โอ้ เหลาเก่งเหลาเก่งถึงขนาดนั้นน่ะ
ดู พี่เราอ่านว่า Dynamic เอซิล่าเออ้
โอ ไม่ใช่ธรรมดา
ฮ่า
แม่
ว้าพี่
โอ้ยขนาดเรายังอ่านไม่ออกเลยเหลาอ่านออกเฉยอ่ะ
เออ ผมยัง ผมยังสะกดกับไม่ถูกอยู่เลย้
โอ ย แม่
โอ้เราเขาให้เรียนแบบนี้เรียน
เออ
ลุงชายนี้เรียนทำไม
ไหน
ฮะเราเขาให้เรียนลุงชายนี้เรียนทำไม
ก็หนีแต่ก็ไม่ช็อกหรอก <laughs> ครูไปไล่ก็วิ่งออกกำลังกายเลยแหละเนาะ วิ่งเข้าป่า แม่เราอ่านอ่านออกเฉยเลยอ่ะ โอ้โหสุดจัดเลยนี่ ใครบอกมาหรือเปล่า
ไม่ก็อ่านเลย
ไม่ต้องต้องมีคนอ่านให้ฟังนั่นแหละถ้างั้นไม่รู้หรอก
รู้เอ๊ะ เอ้าให้ให้ให้พี่เหลาแกอ่านภาษาอังกฤษเลย
<laughs> นี่ อ้าว ไหนไหนหาอะไรให้อ่านหน่อยดิหาอะไรให้อ่านอีก อืม <laughs>
เป็นเหรอ
หาอะไรให้อ่านอีก ขยันจนเหงื่อออกขุมขนดีกว่าขี้เกียจและยากจนจนน้ำล้นออกทางตา พระพยอมได้บอกไว้ คำคำนี้ใช้ได้ตลอด <laughs> เขาเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ความขยันไม่เคยฆ่าคนวะ ใช่ไหม
อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
เออ อ่าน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  อ่าน
ฮะฮะ
เอาอ่าน เออเดี๋ยวหก
โอ้
อ่านอ่านหน่อยดิอ่านว่าอะไร
เอ๊ะมันก็มีภาษาไทยแล้วดิ Engine clean ค่ะ
<laughs>
engine clean
คาคาก็แปลว่าอะไรคา ฮะ นั่นเลยเขาแปลว่าอะไรคา
รถอ่ะ
เออ
แต่อันนี้ไม่ได้แปลว่ารถเนี่ย
อืม
ถ้ารถมัน C A R
เอามันก็ขาก็รถดิ
ไม่อันนี้ K เนี่ย ถ้ารถมันจะ C ใช่ไหมเนาะ
อืม
รถกับแมวอ่ะเป็นเหมือนกัน
มันทำมาเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเนาะภาษาอังกฤษใช่ไหม อ่านเหมือนกันคล้ายกัน อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมาฝากครับให้จันดูจันชูล้างรถไปเพลาๆ คลิปนี้เอามาฝากกันเพราะอาจารย์ชูเปียก โอ้
แต่ชายยม
ครับสวัสดีครับ